แป้งโรตีสายไหมร้อนๆนุ่มๆนะครับนอกจากเราจะเอามาม้วนสายไหมทานเป็นของหวานเรายังสามารถนำมาประยุกต์ทำของคาวได้ด้วยนะครับเราจะทำเปาะเปี๊ยะครับซึ่งเปาะเปี๊ยะเมนูแรกของเราในวันนี้นะครับมีไส้เป็นสไตล์ตะวันตกเปาะเปี๊ยะแฮมชีสครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับและส่วนประกอบก็มีอยู่ไม่กี่ชนิดจริงๆนะครับหมูแฮมเนี่ยเวลาที่เราซื้อมานะครับคุณผู้ชมบอกร้านให้เขาสไลด์บางๆเลยนะครับแบบนี้ฮะแล้วก็ชีสที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเราใช้เป็นชีสแผ่นครับ processed cheese ก็ได้หรือว่าเลือกชีสที่เราชอบนะครับจะเป็นเชดดาร์ก็ได้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสก็ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยครับตอนนี้ผมอุ่นน้ำมันไว้แล้วนะฮะเป็นน้ำมันที่เราใช้สำหรับทอดก็อุ่นให้ร้อนดีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเราจะใช้ชีสและแฮมเนี่ยอย่างละครึ่งแผ่นต่อชิ้นครับผม แป้งเปาะเปี๊ยะนะฮะ อ่าเสร็จแล้วนะครับไข่ไก่ครับผม ตีให้แหลกดีนะครับ ทาลงบนตัวแป้งครับ ม้วนครับผม ม้วนให้เป็นแท่งๆนะฮะลักษณะนี้ครับ แล้วก็กดด้านข้างครับ พยายามไล่อากาศข้างในนะครับไม่ให้มีอากาศตัดปลายเล็กน้อยครับเพื่อความสวยงามเสร็จเรียบร้อยใช้เวลาทำไม่เยอะนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เราสามารถทำล่วงหน้าไว้ได้เลยครับน้ำมันของเราก็พร้อมทอดแล้วครับ ซับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ปกติแล้วนะครับเปาะเปี๊ยะแฮมชีสเนี่ยเราจะมักนิยมรับประทานกับซอสมะเขือเทศนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีทางเลือกที่แตกต่างเพื่อให้ได้รสชาติที่จัดจ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นก็คือว่าเราจะเสิร์ฟคู่กับซอสศรีราชาครับซอสศรีราชานะครับต้องบอกว่าเป็นซอสที่คนไทยคุ้นเคยเป็นซอสพริกที่มี character ที่เด่นชัดนะฮะนอกจากที่จะรับประทานกับของทอดแล้วนะครับเมืองนอกนี่นะครับเขายังสามารถรับประทานกับไก่ย่างพิซซ่าพาสต้าได้มากมายนะครับเอาละครับจะต้องบอกว่าซอสศรีราชาที่พลใช้วันนี้เนี่ยนะครับมีสีที่สวยแล้วก็เข้ากับเปาะเปี๊ยะแฮมชีสของเราได้อย่างดีทีเดียวครับ ลองมาดูกันนะฮะ ว้าวหั่นออกมานะครับถ้าเปิดตอนร้อนๆเนี่ยข้างในเขายังจะเป็นชีสเยิ้มๆอยู่เลยนะครับ รูปทรงที่เรานำเสนอเมนูนี้นะครับก็มาในรูปแบบแท่งนะฮะเวลาที่เราจะรับประทานง่ายๆเลยครับใช้มือจับแล้วก็จิ้มเข้าปากได้เลยครับและนี่ก็คือเปาะเปี๊ยะแฮมชีสครับ ไม่ว่าจะมาในรูปทรงหรือรสชาติไหนแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายนิดเดียวครับ กดเลยครับ